สวัสดีครับเอ่อวันนี้ตรงกับวันที่ สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วในวันนี้ก็ผมก็จะมาสรุปผลการดำเนินงานแล้วก็ประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรมของการเปลี่ยนสถานที่ถ่ายทำรายการในวันนี้นะครับ ซึ่งก่อนอื่นนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของรายการนะครับตามปกติธรรมเนียมของ YouTube หรือว่ายูทูบเบอร์ก็ผมก็ต้องขอแนะนำตัวเองก่อนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ก็ผมชื่อteerapun thongsakulครับชื่อเล่นชื่อก๊อฟครับ ปัจจุบันนี้อายุ สามสิบเจ็ด ปี ประกอบอาชีพเป็นยูทูบเบอร์ช่องteerapun thongsakul Channel นะครับ เมื่อวันที่ สอง สาม สี่ ห้า และ เจ็ด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีบำเพ็ญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีบำเพ็ญกุศลศพพิธีสวดพระอภิธรรมศพพระอธิการศักดาสติปัญโยอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี เอ่อ พรรษา สิบเก้า อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าศรีสัจจาอธิษฐานธรรมยุทธ์ตำบลหนองหล่ม อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง ณ เมน เอ่อ ณ วัดป่าศรี วัดป่าศรีสัจจาอธิษฐานธรรมยุทธ์ตำบลหนองหล่ม อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะครับ ซึ่งจากการปฏิบัติกิจกรรมตามวันและเวลาดังกล่าวนั้นก็ผมก็ได้ปฏิบัติหน้าที่สื่อมวลชนในการบันทึกภาพจัดเก็บข้อมูลตลอดจนเผยแพร่ข้อมูลสื่อออนไลน์นะครับ ซึ่งจากการปฏิบัติกิจกรรมในวันนี้ถือได้ว่า สำเร็จลุล่วง smooth as silk ไปได้ด้วยดีนะโอเคนะครับสำหรับสุดท้ายนี้สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้ก็ขอลาพี่น้องทุกท่านไปก่อน หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดประการใดไปก็ผมก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาณโอกาสนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามขอขอบคุณทุกกำลังใจในผลงานช่องยูทูบเบอร์ช่องteerapun thongsakul Channel นะครับ แล้วเราค่อยกลับมาพบกันใหม่ในการทำในการในครั้งต่อไปนะครับ ผมteerapun thongsakul
นะครับก็จะได้เข้าสู่พิธีการของสงฆ์นะครับ ที่จะได้สวดอภิธรรมประจำในค่ำคืนนี้นะครับ เนื่องจากว่าการ มรณะ การเสียชีวิต หรือการจากไป ของ พระสงฆ์หรือว่าอุบาสกอุบาสิกานั้น เป็นงานที่ไม่ได้เตรียมการไว้ก่อนนะครับฉะนั้นแล้ว การจัดสถานที่ การเตรียมงานต่างๆนั้น ย่อมมีอุปสรรคนะครับ ฝนตกบ้าง ที่นั่งไม่พอบ้างก็ขอความเมตตาทุกท่านนะครับได้ช่วยกัน จัด ยกนะครับให้เข้าสู่ระบบให้เข้าสู่สถานที่ เพื่อเป็นสถานที่ให้พวกเราได้ เข้ามาร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ สำหรับในวันพรุ่งนี้นั้น กำหนดการจะเริ่มประมาณ สิบนาฬิกานะครับ จะเป็นพิธีสงฆ์ สิบเอ็ดนาฬิกาพิธีถวายภัตตาหารเพลนะครับ และช่วงเวลา สิบสามนาฬิกานะครับพิธีสวดมาติกาบังสกุลนะครับและ สามสิบนาทีโดยประมาณนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นิดหน่อยนะครับเนื่องจากว่าสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับ
คนเดียวหรือว่าสอง ก็ต้องคนเดียวถวายสอง คนเดียว คนนั่งคู่กันเนาะ นั่งคู่ใช่ไหม คนเดียวหรือว่าสอง ก็ต้องคนเดียวถวายสอง คนเดียวคนนั่งคู่กันเนาะ นั่งคู่ใช่ไหม
กล้องใหญ่ถ่ายไม่ได้มันมัน แสงแฟลชมันเข้า
อะไรมันเข้า
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมา
อกุศล
ธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยกามาวจรังกุศลจิตตังอุปันนัง
โหติโส
มนัสสะสหกตังญาณสัมปโย
ตัง
โลปารามนังวาสัทธารามนังวาคันธารามนังวาลาสารัง
มนังวาโพ
ธาภารามนังวาธรรมารามนังวายังยังวาปนาลปตัสมิงสมเยปัสโส
โหติอเวเคโกโหติเยวาปนาตัสมิงสมเย
อัญเยปิอาธิปติจสมุปปันนา
อโร
ปิโนธรรมาอิเมธรรมากุศลาปัญจขันธา
รูป
ขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทตาตาตโมรูปขันโท ยังกินจิโลปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาชาตังวาปหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายังตุเรวาสันติเกวาตเทกัจจังอภิสัญโยหิตวาอภิสังขิปิตวายังวุจติโลปะคันโท สังฆโห สังฆโหสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิตังขปัญญาติโย ขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคคลปัญญาติกิตตาวตาปุคคลานังปุคคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตโกปธรรมโมอโกปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพปุโตจโนโกตระโพปโยภละโตอภโยภละโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภะเลติโตอะระหะอะระหะตายปฏิปันโน ปุคคโลอุปาลาปฏิสาติกัตถปรมาเทนาติอนันตายโยชาติกาโตปรมาโตตโตโตปุคคโลอุปาลาปฏิสาติกาถปรมาเทนาตินาเหวังวาตาเพอาชานาหินิอหังอันติปุคคโลอุปาลาปฏิทาติกาถปรมาเทนะเตนะวัตตะเลวัตตะเพโยชาติกาโตปรมาโทตโตโทปุคคโลอุปาลาปฏิสาติกาถปรมาเทนาติเมชา เยเกจิกุศลธรรมาสาเพเตกุศลมุลาเยวาปนากุศลมุลาสาเพเตธัมมากุศลาเยเกจิกุศลธรรมาสาเพเตกุศ
ลามูเลนะเอกมูลาเยวาปนากุศลามูเลนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุศลาเหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจชาตปัจจโยอเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาทิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
สาธุสาธุ
อินสอน อินทรสอนเอออินอย่างครับ ครับคุณแม่คุณแม่เดือนอินทรสนะครับ ขอเชิญผม ครับท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณ พัฒนลี ช่างล้อนะครับ ครับท่านต่อไปขอเรียนเชิญ สบตสมหมายวังนา รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองลมนะครับ ครับยกมือสิบนิ้วนิมนต์พระสงฆ์พิจารณา
อนิจจาวัฏสังขา อุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังโฆปัสสโมสุโข
ถวายพระพุทธพระสงฆ์เป็นลำดับต่อไปนะครับ คิดที่อยู่ได้คิดใจอยู่ยากเนาะ อ๋อก่อยไปปออดเอา อ่ะปอน้อยถูกมาเขาตามเลย เออ สาธุสาธุอาหังวันตามิตังโน สัพพวัตถุมุสุกาลานาวิเศษตานังวาลาทกิเนยากายะตัวเร วจีตัวเรมาโนตัวเลสันติจาปามาเทนะวาอาสันนติจา ปามาเทนะวากายกัมเมนะวาวจีกัมเมนะวามโนกัมเมนะวา อาติตาตุสังอนาคาตาตุสังปัญจุปันนาตุสังสัพพังตุสังขมันตุ โน ครับโอกาสต่อไปก็ จะได้ถวายพระพุทธครับประเคนพระสงฆ์เป็นลำดับต่อไป นะครับ ครับท่านแรกถวายพระพุทธขอเรียนเชิญคุณ เกตนันตานะครับ ได้ถวายพุทธขอเรียนเชิญผม ครับท่านต่อไปขอเรียนเชิญคุณ ครับการสอดพระลูกที่หนึ่งขอเรียนดีขอเรียนเชิญคุณแม่ หูบุญเรือง พวงแก้วนะครับ
ใส่รองเท้าได้เลยครับ
อันนี้ของเรา
ไปได้เลยครับ
ทำบุญได้ที่ กองอำนวยการเนอร์บูชาผ้าไตรไตรบังสกุลนี่ไตรละเก้าสิบเก้า ส่วนผ้าบังสกุลผืนเล็กก็จะเป็นชุดละสี่สิบเก้าเนอร์ อ่าทั้งสองชุดจะจะมีผ้าไตรบังสกุลแล้วก็มี อ่ากองอ่าไม้ไม้หลัวหรือว่าไม้ท่านฟืนนี่นะ นะอยู่ที่กองอำนวยการก็สามารถไปบูชาได้แล้วก็วางต่อหน้าสามเณรสามเณรก็จะทำการบังสกุลแล้วก็ฮื้อปอน ท่านใดสนใจอยากร่วมทำบุญก็สามารถเชิญได้ที่กองอำนวยการด้านหน้าได้เลยเนอะ สามเณรก็พร้อมที่จะให้ปอนอยู่ตรงนั้นแล้วนะ คนไหนสนใจอยากทำบุญอยากร่วมทำบุญก็สามารถเข้าไปที่กองอำนวยการนั้นได้เลยแจ้งความประสงค์กับสามเณร จะเป็นชุดละเก้าสิบเก้าบาทก็ได้หรือจะเป็นชุดละสี่สิบเก้าบาทก็ได้ นะตามกำลังศรัทธาตาม กำลังทรัพย์ได้เลยนะเจริญพรญาติโยมทั้งหลายเด้อ วันพรุ่งนี้ก็จะเริ่มพิธีการตั้งแต่ สิบนาฬิกาเป็นต้นไปก็จะเป็นการ ฟังการเทศน์นะจากหลวงพ่อพระครู เจ้าคณะอำเภอเถิน ฝ่ายธรรมยุทธ์นะฝ่ายธรรมยุทธ์แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการสวดเจริญพุทธมนต์นะแล้วก็ถวายเพลพระสงฆ์ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาต่อจากนั้นมาเลย และช่วงบ่ายเราจะเริ่มกันที่ประมาณโดยประมาณบ่ายโมงหรือว่า สิบสามนาฬิกานะก็จะเริ่มพิธีการในการวางผ้าบังสกุล นะถัดจากนั้นไปก็จะเป็นการ กล่าวคำกล่าว ประวัตินะ สาธุสาธุเดินทางปลอดภัยใครเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อ แล้วก็ถึงจะประชุมเพลิงในช่วงเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที โดยประมาณนะก็ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมถ้าใครท่านใดอยากจะมาร่วม พิธีสลายร่าง สรีระสังขารของหลวงพ่อศักดา ก็สามารถมาได้ในวันพรุ่งนี้เด้อ
ขับรถกลับคนเดียว น่ากลัวมากเลย มากลางวันกลางคืนมาน่ากลัวเลยนะ มันไม่มีไฟอ่ะถนน ไม่ได้คิดอะไรแล้ว หัวถึงหมอนก็หลับ
ต่างระดับต่างระดับ
ถ่ายรูปไหมคะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปไป โอเค
พรุ่งนี้พรุ่งนี้จะดีกว่า
ระวังสะดุด ถ้าไปนั่นก็ต้องไปรถตู้นะขับรถกลับ